สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอบ้านราคาไม่แพงให้ชมค่ะ แปลงนี้บรรยากาศดีด้วยนะคะ อยู่ใกล้ศูนย์ราชการ อยู่ใกล้ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย อยู่ใกล้สนามบินเชียงราย อยู่ใกล้วิทยาลัยเกษตรเชียงราย อยู่ใกล้บิกซี อยู่ใกล้สนามฟุตบอลใหญ่เชียงรายยูไนเต็ดนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ เป็นบ้าน2ชั้นนะคะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงใหญ่ จอดรถได้หลายคันค่ะ มีรั้วรอบเลยนะคะ พื้นที่ขนาด 1 งาน 7 ตารางวาค่ะ ราคา 1,500,000 บาท อยู่บ้านเลขที่ 118 หมู่ 4 บ้านเหมืองงิม ซอย 1 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายค่ะ สนใจแปลงนี้นะคะ ติดต่อนัดชมพื้นที่หรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ให้เรียบร้อยค่ะ จะได้สะดวกต่อการติดต่อนะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ